โอ้อะไรคะแม่
โลละ 10 บาทจัดอ๋อเนื้อควาย
เนี่ยอันนี้เนื้อย่าง
กุงจิกกุง
เห็ดทอดตอนนี้ก็มีแล้วเนาะ
แหนมเนืองครับนี่
ไปเห็ดพึ่ง
ตับเต่าตัวใหญ่มากเนาะ
ชิมเลยดีกว่า
อร่อยค่ะเนี่ยอร่อย อืม
สวัสดีกับช่องพิทิพย์ความสุขอยู่รอบตัวเราตอนนี้เราก็จะมาที่ตลาดแห่งนี้สวัสดีครัวคุณเอี้ยง
สวัสดีเจ้า
อูดูนพาน้อง
ดูธรรมา
ดาครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดไหนครับเนี่ย
ตลาดศรีเวียงค่ะ
ตลาดศรีเวียงจังหวัดเชียงรายเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้จะมาหาของกินยามแลงกัน
แมน
ครับก็ต้องมีการป้องกันใส่แมสล้างมือด้วยเจลนะครับ
ตลาดนี้ไม่เคยแวะเนาะ
เรามาดูวัตถุดิบแล้วก็ มาหาอะไรซื้อกินกันยามแลงนี่ดีกว่าเนาะครับ ไปเลยดีกว่าครับ ATM โอ้สาวลองรถเนอะเดินดีๆครับ
รับกินของบิ๊กจ๊อก ขายอย่างนะอุ้ย หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว <laughs> นึกว่าขายอย่างครับไป
อุ้ยทุเรียน
นานนานนาน โอ้ยยังเห็นทุเรียนเป็นไม่ได้แล้วปะ โอ้โห มาเดินตลาดหาของกินยามแลงนะครับ ครับ โอ้ปลาเผาหอมๆเลยครับเดี๋ยวมาดูว่าสาวๆอยากจะกินอะไรนะครับ
ปลาเผาร้อน
มีอะไรเอ่ยโอ้โหยังเจอทุเรียนละครับ
ๆซอยนี้ก่อนก็ได้
ครับ
เดินเลาะนู่นนู่นนู่นก็ได้
ครับ มีอะไรขายมั่งเอ่ยแวะดูหน่อยนึงครับผลไม้ต่างๆนะครับ แต่ว่าแอบสนใจทุเรียนนะครับ
ก็สวย
ครับ
เป็น
ผลไม้มะม่วงเงาะนะครับ มีอะไรขายเอ่ย ครับ
โรติสตโอ้อะไรคะแม่
อ่ะ โลละ 10 บาทจัดไปครับ
โอ้แกนหลวงขนาดนอนกับมากเนาะ
ครับ
จับจังหวะลงเลย
โอ้ยังจัดไปละ
ใช่กันน่ะ
ครับผม
อ่ะ2 ถุงก็ได้ถุง2 โล
2 โลเนาะ
โอ้
10 บาท
ของกินก็ เยอะแยะมากมายนะครับ
ที่มา10 บาท
ดู
<laughs>
ก็สองถุงได้ ใส่มาเด็ดอย่าง
เอออันนั้น2 โลค่ะ2 ถุง40ทำงาม
ข้าวแตนนะ ตัวเน่านะ
หนาวเจ้า
ครับ โอ้หอย <laughs> 20 บาทนะครับ
จ้าหอย
ของกินบ้านๆเลย <laughs> เดินดูก่อนอ่ะสาวๆอะไร
ๆเอาอะไรไหมเบียร์สังขยาไหมเหลือข้าวเหนียวมูน
โอ้น่ากินทั้งสองเลยอ่ะ
3 กอง 50
อ่านเลย
<laughs> 3 กล่องแล้วกัน
มาโทรหมดละ
จัดไป ไม่ทันอะไรจัดของหวานไปแล้วนะ
พาไอเบียร์ไปดูพัก จะได้นะ
ซื้อพร้อมๆกัน เรื่องจ่ายตังก่อน ฝากน้องดา
มี
พริกนะครับ
ปลาสบะก็มีแบบ
เอาปลาสบายเป็นกับแก้มได้ไหมในยามแรงเนี่ย
หมดแล้ว
ครับ
หอย
ของก็ ทุกคนก็มาซื้อของกันเยอะแยะเลย จ้ะ
ไปดูผักไหม
ไปเลยจ้ะน้องดาจะเอาอะไรเอาเลยเนาะ <laughs> อยากกินอะไรหยิบเลย ครับ
ลูกโตดิ
ลูกใหญ่ใหญ่
ฟรี15 บาทนะครับ โอ้มีกล้วยไข่ด้วยทำไม
ไข่อร่อยดิ โอ้10 บาท15 บาท
ครับ
เอาไหม
แล้วแต่ ไก่นะครับ ไข่ปลาดองโอ้
โอ้เคยหา
ปลาให้ตัวใหญ่นะแม่น้อง
ปลาตัวใหญ่ลูกปลาเมียงคุณเนาะ ปลาจีนนะเจ้าไปดูเนื้อ
ครับ โซนหมูต่างๆนะครับเนาะครับ มีขายอะไรขายเนื้อ หมูเนาะครับ
เนื้อควายสด
อ๋อ
นี่ย่าง
เนื้อควายเนื้อวัวอันนี้เนื้อย่าง
อ๋อเนื้อควาย ครับ
เนื้อต้ม
หลายอย่างครับ อ่ะอะไรอีกมั่ง เดินซื้อก่อนนะครับ
กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มค่ะ
โอ้นี่อะไรเอ่ยโซนทะเลนะครับ ปลาหมึก พริกแห้งต่างๆครับ
รู้จักเหรอ
อันนี้นับใส่น้ำเงี้ยวใช่ไหม
ใช่สำเนียงบ้านน้องเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อบ้านหนูอาคาไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้หายาก
บ้านพี่เรียกว่าดองเงี้ยวค่ะ
ดองเงี้ยว
ครับ
เมา
ใบมะเม่า
เขากินยังไงคะ
แกงใส่เห็ด
แกงใส่เห็ดเพิ่มความเปรี้ยว ครับ
แกงเห็ด
นี่ แกงแคต่างๆ ครับ10 บาท10 บาท โอ้ปลาอะไรเอ่ย
ปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวมีปลานิลปลาสลิด
ปลาแดดเดียวเนาะ ครับ
ปลาย่างเป็นปลาดุกปลาช่อนปลาจีน
อืมครับผมครับดูก่อนเนาะ ของขายเยอะแยะ <laughs> ไข่ไก่ โอ้รู้แล้วน้องดาชอบแหนมเนี่ย
ค่ะ
เออใช่ใช่ลืมไปเลย น้องดาชอบแหนมนะครับผัดใส่ไข่พอดีเห็นไข่แล้วนึกถึงแหนมเลยไป
ไปลูกโตเลย
นี่มะไฟนะครับ
สวนท่านมดนะ
โอ้ลูกโตมากเลยครับ ตามล่าหาแหนมดีกว่า โอ้จิ้งหรีด โซนแมลงนะครับ
กุ้งไข่
อ๋อจิกกุงจิกกุง ครับ
ตัวนี้อร่อยไหมแข็ง
<laughs>
ถ้าจิ้งหรีดอะแข็ง
นี่หอย
ครับ หอย ครับไส้ตันนะครับ เอาไส้ตัน
เฮ็ดพอ
เอาไส้ตันดีไหมเนี่ย
ฮะ
เห็ดถอบเห็ดเผาะ
เฮ็ดพอกับนี่กับมีแล้วเนาะ
ครับ
พี่เบียร์เห็นแหนมไหม
โอ้นี่ไงเอาไหม
ไปคั่วไก่ไหม
อ๋อค่ะ
จัดไปอ่ะน้องดาชอบกินแหนมจัดไปเอากี่อันดี3
อันนี้อันเท่าไหร่เจ้า
อันละ10 บาทเจ้า
10 บาทจัดไปจัดให้น้องดาโดยเฉพาะเลย
เอาไปคั่วใส่ไก่เนาะ
ครับชอบกินนะครับ ก็ต้องจัดให้สาวของเราครับ30 บาท3 อันนะครับ
ขอบคุณเจ้า
ครับ
เดี๋ยวเราซื้อมะม่วง
ไปได้แล้ว
หนักเป็นคนอันไป
เยอะแยะเลยไป
ผักโซมก็เยอะเนาะฤดูนี้
ครับ
ชะอมที่บ้านก็เยอะมากเลย
ครับชะอมเนาะ
เดินไม่เป็น
ครับ โอ้ อันนี้แหนมเนืองครับนี่
แหนมเนืองจ้า
แหนมเนือง โอ้โห แหนมเนืองคนเลี้ยงด้วย
เดินวนอย่างนี้อย่างงั้นมัน สาวขายปิ้งย่าง บาทเจ้า3 ถุง 25 ถุง25
ครับ
เลือกเลยจ้าใหม่ๆสดๆเลยจ้า
โซนน้ำโซนปิ้งย่างนะครับปลาดุกย่างไส้อั่ว
ตับย่าง
ครับโอ้หอมๆเลย อ่ะอะไรต่อสาว ครับ ไส้กรอกอีสานนะครับ ครับ ไข่ปิ้งนะ ลูกชิ้นทอดต่างๆ เนี่ยเขายังแอบสนแหนมเนืองไหม <laughs> ที่มาดูแล้วรอบ
ชุดละ 150เจ้า
อ๋อแหนมเนืองที่ไหนนี่เจ้า
ของเชียงรายเนี่ยค่ะ
ไปชิมไหม
โอ้ ทำเองเนาะ
แก้มแก้มเนาะ
โอ้น่าสนนะเนี่ยอ่ะจัดไปครับแหนมเนือง
เออไปกินกัน
<laughs> ครับ ตัวเองชอบกินแหนมเนืองก็จัดไปแล้ว น้องดาชอบกินแหนมเนืองไหมเนี่ย
ชอบกินค่ะ
อ๋อชอบกินเหรออ๋อกินได้นะครับเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายเนี่ย
กินได้ ค่ะ
<laughs> ครับ
อร่อย
โอ้มีเซ็ต
ของบ้านเขา
แถม
ชุดละ150 บาทเนาะครับ จัดไปครับ
หมูยอ
หมูยอโอ้โห ครับไปเผลอแป๊บเดียวในของเต็มไม้เต็มมือเลย <laughs> ไป
เดินยังไม่หมดนะครึ่งทางครึ่งทาง
ครับ
ครึ่งทาง
ไปเลย ชิ้นนึ่ง โอ้มะระนะครับ
ของผม
กระชาย
บาทนี่มะม่วงนะ
ไป ดูต่อครับ หน่อห่อนึ่งไก่
หัวก็
จิ้นส้มเนื้อ
อันนี้หัวก็
นี่อีหวกเหรอใช่ไหม
อันนี้หัวก็แม่
จิ้นส้มหรือเปล่า
อันพี่ใจห่วงยังปลาจำ
ฮะปลาจอม
ปลาจอม
ปลาจำเอาไปยำกับนอ
ปลาจำ
อ๋อ
ใส่ใส่พริกไฟ
ครับโอ้ของเมืองเมืองเลยเนาะ
ผักเชียงดาเหรอ
5 บาท
ครับ
สดๆเลย
โอ้ของกินสุกต่างๆนะครับ หลากหลายนะครับ ไม่หวานไม่ไหวครับป่ะมีอะไรอีก โซนตีนไก่ ปลาดุก ครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับปลานิล ปลาแห้งนะครับ โอ้
เห็ดแดง
โอ้เห็ดแดง
โอ้ยผัก
แม่กันเราเอามาตั้งหน่อ
เจ้าอันนี้เห็ดเพิง
เห็ดแดงอันนี้เห็ดเหนียงนะแม่
อันนั้นเห็ดเพิงไฟ
เห็ดพึ่ง
ครับ
เห็ดเพิงไฟ
โน่นโน่นโน่นอึงอึง
มีหลายชนิดเลย
อึง
ว้าว
<laughs> นึกว่างูเหลือม
ไปเก็บในเปียเนี่ย
อันนี้เอื้องอ่างเอื้องอ่าง
อึงอ่างมันงูเหลือมเลย
อึ่งอ่าง
อันนี้มาจาก
<laughs> อึงอ่างนะครับ
บ้านเขื่อนแก้วในป่าดอยปุย
ชอบกินไหมเนี่ย
ในป่า
ไม่เคยกินค่ะ
อ๋อไม่เคยกินนะ
มีเห็ดหลายชนิดเลยอ่ะ
<laughs> จ้ะ
อันนี้เห็ดโคนโผล่มาอันนึงก่อน
อันเดียว
นอกนั้นเป็นเห็ดแดง
ครับ
แดงอันนี้เห็ดลม
เห็ดลม
ก็ของขายก็ละลานตานะครับโอ้มีฝั่งนี้ด้วยเนี่ย
โอ้มีในตะกร้า
อ่า
ในตะกร้านะครับ เลยครับ
ของกินก็เยอะ
ครับ โซนน้ำพริกต่างๆนะครับครับ <laughs> ครับ <laughs> อ่ะแม่ค้า แซวเล่นนะครับ
เห็ดตับเต่าเหลือจานเดียว
โอ้120 บาทเห็ดตับเต่า ครับอลังการงานสร้างนะครับ
งามนุ่ม
โอ้โหแป๊บเดียวสาวๆของเต็มไม้เต็มมือเลยครับ เอาอะไรไหมครัวเอี้ยง
เอาอย่างอ่ะ
นั่น ถ้าเย็นนี้ Beerทริปจิบน้ำชาไม่ฟองกินไม่ได้นะครับ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
นี่ก่อนนี่ก่อน
ครับเอาเงาะไหม
มีมะม่วงละ
เนาะมีมะม่วงแล้วครับ ก็เดินมาสักพักหนึ่งก็ ละลานตานะครับของขายตามฤดูกาลนะครับ
เพิ่งเห็นหน่อไม้ร้านนี้
ครับ หน่อไม้
ถุง 20
ครับ
10 บาท20 บาทค่ะนอ20 บาทเจ้า
ครับ
ไม่เห็น
ข้าวสาลีพันข้าวเหนียวเจ้า
เว้ง
เดี๋ยวออกมาเอาหน่อนะ
ครับ
ฟังนี่ก่อนดีกว่า
ครับ โอ้ยังบอกเดี๋ยวออกมาเอานะไปเดินดูของข้างในก่อนครับ
เอาอันอ่อน
อันนี้เปรี้ยวธรรมดาค่ะ
กินคนอันกับพี่
ใส่สาวๆท้องลงนะ
เปรี้ยวอันนี้ไม่เปรี้ยว
ครับ จัดไป
กินเลยเหรอ
<laughs> หิวใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราไปพักเที่ยงกัน
ไป คืออะไรอีกดี
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
หอยอย่างเจ้าแม่
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ที่ว่า
อ๋อแกะมาแบบนี้เลยเนาะ
ไปยังได้กินหน้า
เอาไป
หอยเชอรี่
ไปซ่าไปแกงแค่
ซ่าแกงแค
ตำเตะตำป้าเหรอเจ้า
ครับ ครับผมครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวซื้อกันเรื่อยเดี๋ยวเราจะมากินกันครับ มีอะไรมั่งเอ่ยจัดเต็ม ครับ อ่ะมันจะเริ่ม สุดซอยแล้วหรือเปล่าครับ อ๋อเครียด
น่ารักมาก
ก็นึกว่าอย่าง
เรียงด้วยความสวยงามมากเลยอ่ะครับ
เขียดกุ้งน้อยหอย
กุ้งฝอยขีดละ15 บาทนะครับ ครับ ปลาต่างๆนะครับนะ
หัวปลาข้าง
โอ้ใหญ่มาก
เวลาแกงเขาต้องบาเอาอีแล้วเขา
ครับ แต่ตัวใหญ่มากเนาะ ครับ ครับ
หน่อไม้ปะซอยนี้ซอยสุดท้ายละ
ครับ ดูกันอีกนิดนึงก่อนที่จะไปกินกันนะ โอ้ยก็เต็มไม้เต็มมือเลย <laughs> เอาอะไรอีกดีเนาะครับโอ้หนออย่างครับนี่
หนอสามเจ้า
หนอซาง
สาม
อ๋อครับ สีสันสวยงามครับ
ถั่วดินมันก็ต้องกล้วยเจ้า
ต้มถั่วดิน
ตั้งหน้าเจ้าตั้งหน้าถั่วดินถั่วดินของมากอีก
นี่ชอบกินมาจัด
แต่ใจเนาะ
จัดเลยครับ
มาแต่ได้แม่
10 บาทนะครับ จัดเลย
อันซาวเนาะ2 อัน 10 บาท อ๋ออัน5 บาท
อัน5 บาทเหรอ โอ้ถูกมาก
อย่างเม็ดอย่าง
อัน5 บาท2อัน10 บาท
ป้อม
อ๋อดี
ป้อม
ครับ ได้แหนมเนืองมานะแต่ไม่รู้ว่าจะกินที่เถียงนาได้ป่ะ
ถ้ามาถ้วยช้อนลงแล้วไง
ได้เลยครับก็เป็นตลาดบ้านๆที่ได้มาเดินเนาะน้องดานะ
ค่ะ
ของกินที่ซื้อถูกใจไหมจ๊ะ
ถูกใจค่ะ
จ้ะ เราเจอทำเลแล้วเนาะกับบรรยากาศสวยๆวันนี้นะครับนะ
ยามแรงเรามาหาติกินข้าว
ครับ
เอาบรรยากาศนะพี่เวีย
ครับโอ้โหบ้านน้องดาก็ยังน่าค้นหาเนี่ย ครับ เป็นสวน ไม้ไผ่ตรงนี้เลยแล้วก็มี เถียงน้อยๆอยู่ตรงนี้เลยขออนุญาตชาวบ้านหน่อยนะครับโอ้สวย
เถียงน้อยไกลใจ ปลูกอะไรไม่รู้น้องนะ
ครับ
เตรียมดิน
น่าจะเป็นเถียงชาวบ้านนะ
เข้าหรือเปล่า
แม่บ้านเขาอยู่นี่
ครับอ๋อขออนุญาตนั่งกินหน่อย
นั่นเห็นคุณตาคุณยาย
โอ้มี แอ่งน้ำตรงนี้ด้วยครับน่าหาปลามากเลย
มีเลือดไหลด้วยเนาะ
ครับโอ้บรรยากาศดีอ่ะ
กินข้าวนอกบ้าน1 วัน
ครับอันนี้คือกินข้าวนอกบ้านของจริงนะ ก็ให้สาวๆมาจัดแจงของที่เราไปซื้อที่ตลาดเนาะ
ค่ะนี่บ่อปลาหรือเปล่าคะ
ครับ น่าสนใจเราลงไปหาปลากันไหม
ก็น่าจะไม่มี
<laughs> เห็นน้องดาวว่าอยากชอบหาปลาใช่ไหม
ค่ะชอบ
ครับ จ้ะก็ เดี๋ยวจะลองให้น้องดาวมาชิมแหนมเนืองนะบอกว่ายังไม่เคยกินใช่ไหม
ค่ะนี่ยังไม่เคยกินค่ะ
จัดไปค่ะโอ้โห
นี่ไง
ครับ
กินแบบนี้เลยนะบ้านๆเลย
ครับ
แพงเหมือนกันนะ150แต่500ให้อภัย
ลองชิมดูครับ
ลองชิมดูก่อน
ครับเดี๋ยวให้คุณแม่มาจัดแจงก่อนนะครับ
อันนี้ข้าวต้มมัด
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
จ้าให้เบียร์เขาอยู่เออไปยื่น
ลมเย็น
พอดีมี
ดีๆอ่ะ
น้องๆมาต้อนรับด้วยโหใจดีมากเลยเห็นไหม นี่ ต้อนรับเรานะครับ นี่ ได้เวลากินแล้วมีอะไรบ้างจ๊ะสาว
ม
โอ้มีแหีนมเนืองมีไส้กรอกอีสานนะ
ๆครับ
ชิมเลยดีกว่า
เยอะแยะมากมายนะครับนะ
มา
แต่น้องดาไม่เคยกินแหนมเนืองก็ต้องมาชิมนะครับนะครับ
อืม
อร่อยไหม
อืม
ครับ
ยกเนี้ย
อ๋อน้องดากินแบบนี้เลย
โอ้
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคยค่ะเดี๋ยวพี่ทำให้กิน
อร่อยอร่อยเดี๋ยวพี่เอี้ยงจะสอนวิธีกินไม่เป็นไร ครับ
อืมอันนี้อร่อย
เอามัน อืม
หนูต้องบิดเป็นก้อนๆแล้วก็โอ้แป้งมันติดกันหรือเปล่าครับ
เอาติดกัน
ครับ
เออไม่เหมือนแป้งของยี่ห้อนั้น
ครับ
อืมอร่อยค่ะอันนี้อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
น้องดาบิดมา1
ครับ
ก้อน
ครับ บิดมาหนึ่งก้อนอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่เอี้ยงใส่ให้ดูครับ
อ่ะเอา
ใช่
แต่พริกมันไม่ได้หั่นอ่ะกัดเอาไหม
ครับ
พริก ผักได้ไหม
จ้ะ
เผ็ดหน่อย นะ ต้องชิมว่าเด็ดหรือเปล่า
ครับ
เอาผักกินทีหลัง
นี่แล้วก็ชิมดู
เข้าปากเลย
นี่ครั้งแรกของน้องดานะครับไม่เคยกินแหนมเนืองนะ
กินพริกครึ่งเม็ดน่ะ
<laughs> ครับค่อยๆเคี้ยวจ้ะแล้วก็มีผักด้วย
อืม
อร่อยไหม
ต้มยำ
อะไรนะ
เครื่องแน่น
เครื่องแน่นจ้ะ
พูดไม่ได้ต้องกินแบบนี้แหละ
ใช่แบบนี้แหละแหนมเนืองจะกินแบบนี้ครับ
อืม
ปากล้นๆ
ครับ
เดี๋ยวคือไหม
แล้วจะติดใจเดี๋ยววันหลังไปเชียงใหม่เดี๋ยวพี่จะพาไปเลี้ยง
ทำไปกินร้านประจำนะ
พาไปกินร้านประจำอร่อยมากร้านแหนมเนืองร้านประจำพวกเรานะ
ค่ะ
ให้น้องๆมากินกันก่อนครับ
ขอชิม
ครับ
ขนมเดี๋ยวกินทีหลัง
ครับคุณให้ชิม
กินแหนมเนืองก่อน
เดี๋ยวใส่ให้ Beerทริปเลยนะ
แป้งก็จะ แต่คนเดียวเจ้า
น้องๆสองตัว
น้องเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะถ้าพี่อิ่มก่อน
น้องๆรอแป๊บหนึ่งนะ เด็กๆรอแป๊บหนึ่งนะ
อร่อยไหมจ๊ะ
<laughs> น้องๆเจ้าบ้านมาต้อนรับครับ
อร่อยค่ะ ที่จริงต้องใส่กระเทียมด้วยนะแต่มาเอา
พอดี เราเห็นศาลาข้างทางก็น่าสนใจเนาะน่าจะเป็นญาติๆนะที่รู้จักเนาะครับ เป็นไงบ้าง โอ้โหบรรยากาศดีมาก อร่อยผ่านไหมรสชาติ
อร่อย อืม
เทียบเท่ากับร้านค้าไหม
อืม
ได้เลยสู้ได้
ก็คือ
อยู่คือเลยนะอยู่คือเมียเลยนะ
ครั้งแรกที่กินก็
ติดใจเลย
ประทับใจค่ะ
เอาแล้วน้องดาประทับใจแล้วไว้วันหลังไปเชียงใหม่จัดการเลยครับอร่อยแน่นอนครับ ครับ ครับ สุดๆครับ
แผ่นไซส์
พอดีแป้งมัน
มันที่แฉะ
ครับ
ไม่เหมือนยี่ห้อที่เราซื้อไงมันติดกันไส้กรอกอีสานนะ
ไส้กรอกอีสานเหรอ
อ๋อ
ขนมหวานอะไรชิมได้หมดเลยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ชิมได้หมดเลยอันไหนหนูอยากกินไหนจัดการเลยครับ นะ
อืม
เข้าไปซื้อที่ตลาดบ้าน
ขนมชั้นใช่ไหมคะ
อ๋อชอบกินขนมชั้นเหรอ
ได้ค่ะชอบกินค่ะ
ครับ
ขนมไทย
ครับ
ไม่มีช้อน
มือนั่นแหละ
มือบิดด้วยจ้ะ
อืม
อันนี้น่าเป็นใบเตย
ครับ
แล้วก็อัญชันค่ะ
จ้ะ นี่ ก็เป็นการกิน ข้าวยามแลงนะก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อเนาะ
มาธรรมดานะ
ครับ
แหนมเนืองเจ้านี้
อืม
เป็นไงบ้าง
หนึบอร่อยค่ะ
อร่อยนะ ครับ
ตลาดนี่ของกินอร่อยนะ
ก็เป็นตลาดแล้วที่เราเดินลืมชื่อไปละ
ศรีเวียงค่ะ
ตลาดศรีเวียงนะครับนะก็เราก็ไปช้อปปิ้งกระจายเลยผมเองก็ได้ของมาหลายอย่างนะ
แน่น
น้องดาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะ
จ้ะ
ครับ
กินโชว์กินโชว์
ครับ
เยิ้มๆเลย ล้ำเนอไปทิพเนอแต่แป้งมันหมดแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
อือฮึ
ก็เดี๋ยวหลังกล้องนี้เราจะกินกันเรื่อยๆนะครับขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับนะ
อืม
แล้วก็ขอขอบคุณน้องดาที่มาร่วมเป็นสีสันอยู่หลายตอนเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็โอกาสหน้าฟ้าใหม่ กลับมาเป็นนางเอกพี่อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
สาวอาขารุ่นใหม่สุดสวยนะครับนะ ขออีกหนึ่งท่อนร้องเพลงได้ไหมจ๊ะเพลงอะไรก็ได้
ร้อง ร้องไม่ได้แล้วค่ะ <laughs>
<laughs> ร้องไม่ได้ อีกเพลงเดียวเพลงเดียว
เพลงเดียว
อ่ะท่อนเดียวท่อนเดียว
นึกไม่ออกค่ะ
นึกไม่ออกเอาเพลงเดิมเอาเพลงเดิม <laughs> เอาท่อนอื่นเพลงเดิมอ่ะ
เพ คิดยากค่ะ
<laughs> คิดยากอ่ะ
เดี๋ยวทำให้ไปที่ชิมก่อน
ได้
พอค่ะ
เดี๋ยวถ้าคิดออกเดี๋ยวจะลอง
ได้เลยจ้ะ
ชิมไปเรื่อยๆดีกว่าบรรยากาศดี
ครับ ครับ
ไม่ที่ไม่เน้นแป้งเนาะ
ครับ
แป้งมาดี
เน้นแป้งก็ได้ไม่เน้นก็ได้แล้วแต่ครับ
แป้งมันเป็นติดกันละ อร่อยมาก
กำลังสงสารน้องๆเนี่ย <laughs> อ่ะกินครับ
ติดหัวหนึ่ง
อ่ะ
เนาะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะมดโขบหลัง อ่ะเอาไปก่อน
อืม เออลอง
ตรงซ้ายเนี่ยตรงซ้ายเนี่ย เนี่ยมีไหมเนี่ยคันเลยเออนะคะนะคะขึ้นบนหน่อยเออนะคะ มีไหมคะ
อืม
ไม่มีค่ะ
ลำเนาะ
แต่ว่าแดง
เออ
อืมอร่อย
อร่อย คัน <laughs> สมาร์ท
ครับ
เอ
ยกคนเดียว
อร่อยมาก
ครับ
ชิม กินเลนปลา <laughs> แบบต้องค่อยๆกินเนาะพี่เบียร์เนาะ
ครับ
แต่หนูลองทำดู
เอาห่อผักก็ได้เพราะแป้งไม่ค่อยแป้งมันติดกันห่อแต่ผักของพี่เบียร์
ยกเบียร์เนาะครับ
ข้าวต้มนี่ยังมากขนาดเลยเนอะข้าวต้มถั่วดินนี่นะ
เขาเรียกกินข้าวต้ม ครับ
อืม
ข้าวต้มโบราณถั่วดินเนี่ย
ครับ
ชอบมากจืดๆนะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล
เอาออกเลย
เป็นบ้าง
ยกขึ้น
ยกคือนะครับ
นี่ค่ะ หนูขอลองทำดูนิดนึง
บรรยากาศยามแลง น้องดากินไปแล้วนะครับ
อืม
แหนมเนืองครั้งแรกในชีวิตพี่นึกว่าน้องเคยกินไม่เคยกินเหรอนะ
ไม่เคยค่ะ
รอครั้งแรกเลยนะ
มีแต่แหนมเมืองที่ ผัดไข่
โอ้ย
เคยกินแค่นั้นค่ะแต่ว่า
คนละแหนมจ้า
อันนี้คนละแหนมกันจ้ะ
อันนี้เขาเรียกแหนมนึงแต่มันเป็นแหนมแบบเวียดนามที่ใส่
ครับ ใช่
อ๋อ
หมู
แหนมเวียดนามใช่
ห่อ
อันนั้นคือแหนมส้มแหนมเมืองบ้านเรา
แหนมจิ้น
อืมครับ
เดี๋ยวหนูลองทำดูนะคะ
ง่าย
ครับเอาเลยอ่ะ
น้ำแต๊ะ
อันนี้ใส่ตามใจชอบใช่ไหมคะ
จ้า
ใช่แล้วจ้ะ
ใช่แล้ว
ครับ
แล้วก็ใส่
ใส่หมูเยอะกว่านี้ก็ได้นะใส่แหนมเยอะกว่านี้ก็ได้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
น้องชอบแบบนี้นะครับ
ค่ะ
นี่
พริก
น้องดาเริ่มติดใจแล้วครับ
พริกไม่น่าจะเป็นไรค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
ครับ
นี่ค่ะ
จ้ะ
ก็จะทำแบบนี้นะคะ
จัดไป
อืม
เดี๋ยวคือเมีย
อยู่คือ
ยกคือเนี่ย
เดี๋ยวคือเมียครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
ล้ำขนาดเจ้าสังขยาก็น่ากินนะ
ครับ
ลองดู ดูเลย
มือเลย
กินให้ครบเนาะไปที่เนาะเดี๋ยวมันน่ากินกัน
ครับ
อุ้ยสังขยาไม่ร่วน
อืมเดี๋ยวอันนี้
ยุ่ยยุ่ยยุ่ย ไม่แน่นเลย
ครับ
แต่อร่อย
เดี๋ยวคิดเพลงได้ร้องให้ฟังด้วยนะหนึ่งท่อนจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนกลับนะ
ไปติดตามนะคะเดี๋ยวจะลองให้ฟัง
<laughs> จ้ะครับ น้องดาวโบ๊ทจะร้องเพลงให้ฟังเนาะ
เพลงใหม่นะ
หนูร้องได้นิดเดียวนะคะ
ค่ะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
หนึ่งครึ่งวิครึ่งนาที
ครึ่งครึ่งนาที
ครับ อะไร
โอจือเยโอมีดากาเล มีดามาเจาะนาอายุเย ประมาณนี้ค่ะ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไรครับ
ประมาณแบบ หาสาวอะไรประมาณนี้มั้งค่ะ
ไปจีบสาว
จือเย ครับอันนี้เพลงแบบสมัยก่อนมากเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะที่บ้านร้องแต่ว่าหนูร้องได้นิดหน่อยค่ะ
อืม
อ๋อจ้าจ้า
ตามทำนองเอาค่ะ
ได้ได้ได้
อืม
นะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะมาหาน้องบ่อยๆค่ะ <laughs>
พี่มิวสิกน่าจะร้องได้คล่องเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
เนี่ยนี่ก็เป็นเสน่ห์ของสาวอาขานะครับนะครับ ก็ กินกันเรื่อยเนาะครับ
น่ากินข้าวนิดหน่อยนะเจ้า
ครับ
<laughs> ดูวิว
<laughs> ครับ
นี่สวนขายเจ้า อ๋
อ๋อขอนั่งเลยนะครับบรรยากาศดีขนาด
อ
อันนี้
ช่อน
อ๋อครับอันนี้หมาที่บ้านนะครับเนี่ย
อ๋อ
นิสัยดีขนาดมันนั่งเฝ้าอ่ะ
เดี๋ยวได้กินแน่
<laughs> ครับครับนิสัยดีขนาด ครับ พอดีเจ้าของ
อืม
อนุญาตให้นั่งแล้วนะครับ
เบียร์กินกับข้าวมันให้เลยลำ
ครับ
อืมอันนั้นยังไม่ได้กินเลยค่ะ
กินไหมกินไหม
อ๋อกินเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่กิน
กินสุดท้าย กินเลยน้องอร่อยดี ใช้ได้สมกับราคา
อืม
อร่อยครับกินกันเรื่อยๆนะเดี๋ยวน้องหมาเราจะให้นะ
ใจเย็นนะน้องหมาอ๋อข้าวก่อนสายมั้ย มากินน่ะ
แบ่งกันสองตัว
มากินน่ะ อืม โอ้
กิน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 เดี๋ยวแบ่ง
เดี๋ยวแย่งกันอีก
อย่าแย่งกัน
อืม
กินกินอีกตัว
อีกตัวไม่ได้กินอ่ะ
ได้กินแล้วสองตัว
ครับ
ค่ะ
อ่ะกินกันเลยนะเนาะน้องดาวขอบคุณมากจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
แกแล้วหือมาเด
เจอกันใหม่
กินแล้วคือมา
เจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้ยแดด
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็เป็นบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งที่เรานำเสนอให้เพื่อนได้รับชมนะครับมาติดตามรับชมคลิปหน้าว่าเราจะไปลุยกันที่ไหนต่อครับฝากกด
ค่ะ
แมน
ไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe ให้พวกเราได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
เจ้าฝากเตเนอร์ฝากช่องครัวคุณนุ้งเอียงเตเนอร์เจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
กินข้าวด้วยกันค่ะ
ครับ
ยาวหน่อยจ้ะ
น้องหมานะ <laughs> นู่นได้กินละ ครับ บรรยากาศดีครับ
ปลา